สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านครับผม คลิปนี้เปลี่ยนบรรยากาศ ปางัวออกมากลางต้ง ฝนบ่ตกครับ งัวก็จะเล็มหญ้าดีอยู่ ควายกำลังออกไปห้วยมา งัวนี่มันจะจกครับ จกกิน มันบ่กลัวลวด เฮ้ย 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 ไป ควายมันจะกินแค่ตังนอกครับ บ่ได้มุดเข้าไป งัวนี่ต้องใช้ไฟตลอดครับ นั่นมันลืมนะ งัวนี่ ควายนี่ยังฮู้จักกลัวอยู่ ไป ฝนก็ทำท่าจะตกแล้วครับ เมฆขึ้นมาเป็นก้อนเป็นก้อนละ ปีแล้วน้ำท่วมหนักช่วงเดือนกันยายนครับ ปีนี้นี่น่าจะบ่ท่วมนะ พอปาขึ้นไปกินหญ้าตังบนปู้นก็บ่ใค่กินเขานะ นี่มันเริ่มขี้ซากควายไปได้ เอ้า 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 มันจะลูกมัน ลูกมันปุ้น มุดละนั่น ชอบมุดเจือก มุดลวด <laughs> มีกั๋วอยู่ <laughs> ควายก็น่าจะแจ้น้ำกั๋นมาละ ก็เลยบ่ค่อยอยากกลับคอกเต้าใด แดดฮ้อนอยู่นะ งัวควายราคาบ่ดีครับ แต่ว่าฟาร์มใหญ่ก็นำเข้างัวเข้ามาตลอดนะ ลองไปติดต๋ามผ่อครับ มีก๋านนำเข้าป้อพันธุ์แม่พันธุ์เข้ามาตลอด คนแถวบ้านเฮานี่จะจ่มครับ เออ งัวราคาบ่ดี จั้นจี้ แต่ฟาร์มใหญ่เปิ้นก็ประสบปัญหากับเฮาเหมือนกั๋น แบบเดียวกั๋น แต่เปิ้นก็บ่ได้หยุดพัฒนาครับ เปิ้นก็พัฒนาของเปิ้นไปเรื่อยๆ ควายบางคนก็จะจ่มครับ ว่า เฮ้ย ราคาถูก จั้นจี้ครับ ก็มันเป๋นควายเนื้อตั๋วน้อยครับ เฮ้ย มันจะมาขายแบบราคาควายงามมันเป๋นไปบ่ได้ครับ แล้วก็ก๋านส่งออกควายเนื้อมันก็บ่ดี มันอาจจะมีก๋านส่งออกอยู่ แต่ว่าส่วนนึ่งป้อก๊าก็ต้องก๋านแบบราคาตี้มันถูกๆ ครับ เอาไปขายได้กำไรนักๆ ต้นทุนหลายอย่างครับ มันขึ้นราคาหมดเลย น้ำมัน เฟียงแห้งขึ้นราคาหมดเลย ยารักษาโรคขึ้นครับ เพราะฉะนั้นก็ ใผตี้เลี้ยงงัวต้นทุนสูงอยู่ก็ต้องปรับตั๋วครับ ถ้าบ่ปรับตั๋วก็จะอยู่ได้บ่เมินครับ อันนี้ก็ ใผมีอะหยังแนะนำก็แนะนำมาครับ ผมก็ยังเป๋นมือใหม่อยู่ แต่ก็หันมานักครับ มือใหม่เหมือนกั๋นแบบ ทุ่มแบบสุดๆ ไปเลย บ่ได้เลี้ยงแบบทีละสเต็ปสเต็ปไป แบบตุ้มตั้มใส่กำเดียวนี่ เจอวิกฤตนี่แย่เลยครับ ตั้งแต่ลัมปีสกินเข้าแล้ว บ้านเฮานี่ ต๋อนลัมปีสกินเข้านี่งัวยังราคาแปงอยู่ บางคนซื้องัวแปงมาแล้วต๋าย เจอไปวิกฤต ของผมก็บ่มีงัวตั๋วไหนเป๋นลัมปีสกินครับ แต่ว่าผมก็บ่ได้ซื้อเข้าเลยนะ ตั้งแต่มีลัมปีสกินนี่ มีแต่ซื้อควายเข้าครับ แต่ว่าก็ซื้อแบบคัดนะ บ่ได้ซื้อไปเรื่อยครับ ถ้าซื้อไปเรื่อยมันจะขำมือเมินครับ ต๋อนผมเริ่มเลี้ยงใหม่ๆ ผมก็เริ่มจาก ต๋อนนั้นงัวมันราคาถูก ผมก็เริ่มจากงัว แบบต๋อนนี้แหละ มันก็บ่ได้ถือกับว่าถูกอะหยังมากมายครับ ผมซื้องัวแม่นี่มาเป๋นตั๋วแรกนะ ซื้อมาในราคา 20,000 20,000 ป๋าย มันก็เหมือนราคาประมาณนี้นะครับ ราคาต๋อนนี้นะ เพราะมันเป๋นงัวสาวอะ ต๋อนผมซื้อมา น่าจะตั๋วประมาณลูกมันนี่แหละ ผมซื้อมาต๋อนนั้น ซื้อมาประมาณปี๋ป๋ายครับ แล้วก็ผสม ผสมเทียม ผสมจริงบ่ติดครับ ผสมเทียมเอา ต๋อนนั้นตี้ผสมจริงบ่ติดก็คือ มันเป๋นอะหยังก็ ยูเรียพลาสมา มันเป๋นยูเรียพลาสมา ไปจ้างเปิ้นขนไป ไปจูงัวปู้แล้วมันบ่ติด ก็เลยมาผสมเทียม ก็ได้ลูกตั๋วนี้มาเป๋นตั๋วแรกครับนะ ต๋อนนี้ลูกมันผสมไปหมดละ ควายนี่ปอผมเริ่มซื้อนี่เป๋นซื้อควายแปงครับ ต๋อนนั้นซื้อควายแปง แล้วก็ได้ลูกปู้มาแหมต่างหาก ซื้อลูกปู้มา เป๋นก๋านวางแผนตี้ผิดพลาดครับ ต๋อนไปซื้อนี่ผมบ่ได้ไปตวย ซื้อควายนะ ถ้าเป๋นซื้อควายตั๋วแม่มานี่ มันก็ยังมีโอกาสตี้จะขายลูกมันต๋อนตี้ราคามันสูงๆ อยู่ เพราะแม่มันตั๋วใหญ่เนาะ ลูกมันก็ต้องตั๋วใหญ่ตวย นะครับ มันผิดพลาด ก๋านวางแผนเริ่มต้นนี่แหละสำคัญตี้สุดครับ อย่างงัวต๋อนนี้อะ มันมีแค่บางตั๋วครับ ตี้เป๋นงัวซื้อนะ ตั๋วนี้ซื้อ ตั๋วนั้นซื้อ ตั๋วนั้นซื้อ ก็ได้มาหลายตั๋วอยู่ครับ ลูกมัน ต๋อนนี้ขายลูกไปแล้วตั๋วนึ่ง ขายต๋อนน้อยๆ ครับ ก็ขายไปหมื่นป๋ายครับ บ่ได้แปง ตั๋วนี้ขายแม่มันไป เก็บลูกไว้ เพราะลูกมันแหมตั๋วเป๋นตั๋วปู้ ขายกู้แม่ลูกไปเลย ตั๋วนี้ก็บ่ได้มีต้นทุนครับ คืนทุนหมดละ ตั๋วนี้ก็ถือว่าเป๋นประจ๋ำคอกไป ก็จะมีตั๋วนั้นครับ แม่ชาโลเล่หัวจุกนะ ตี้ซื้อเข้า ซื้อต๋อนราคาแปงครับ ก็เลี้ยงเอาลูก มันเลี้ยงลูกดีอยู่ ราคางัวมันก็จะมีขึ้นมีลงครับ เหมือนกั๋น ควายก็เหมือนกั๋น ลองดูสถานการณ์ผ่อครับ แต่ว่าช่วงหลังๆ มานี่มัน 2-3 ปี๋ตี้ผ่านมานี่มันมีลัมปีสกินตวย มันเป๋นโรคติดต่อในงัวครับ ต่างประเทศก็บ่ใค่หื้อนำเข้าเต้าใด ถ้ามีลัมปีสกินระบาดอะ มันจะติดกั๋นหมดเลย มันเป๋นไวรัสครับ เชื้อไวรัส มันแพร่กระจายง่าย ต๋อนนี้ก็น่าจะอยู่ตั๋วแล้วนะ ประเทศไทย ลัมปีสกินนี่ น่าจะมีระบาดอยู่บางตี้บางจุดครับ ก็แล้วจ๋ำบ่ได้แล้วมันระบาดช่วงไหน หน้าหนาวก่อ หนักเลยตอนนั้น ส่งออกก็บ่ได้ มันก็เลยลุกลามมา มาเจอโควิดแหม หนักเข้าไปใหญ่ ก่อนจะลงมือหยังก็คิดดีๆ ครับ คลิปนี้ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้แล้วครับ เดี๋ยวควายเข้าคอกก่อน ควายมันบ่ได้เข้าคอกเตื้อ มันจะวุ่นวายครับ งัวนี่จะปล่อยมันอยู่กลางต้งนี่แหละ ฝนก็จะมาแล้วครับ คลิปนี้ก็ลำลากันเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ